โอเคฮะ เนื่องจากไม่ไหวแล้วนะฮะสำหรับโหมดนี้ฮะสำหรับใครที่ปั้มอยู่นะฮะผมพยายามที่จะบอกอยู่เสมอๆเลยนะฮะว่า มันทำให้คนอื่นเดือดร้อนจริงๆนะฮะก็เดี๋ยวมาดูนิดนึงแล้วกันผมไม่บอกว่าเป็นใครเนาะนะฮะยังไงก็น่าจะตามเองได้แต่ผมก็ไม่โทษเขานะฮะว่าเขาอาจจะไม่รู้นะฮะก็เลยทำคลิปมาให้เลยนะฮะสำหรับใครที่ เล่น10คนแล้วปั๊มครับแล้วคุณจะได้รู้ว่าคุณทำให้ใครคนหนึ่งฮะเดือดร้อนฮะนะฮะเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะฮะนี่เป็นโหมดปั๊มตามปกตินี่แหละนะฮะก็จะเป็น10คนนะฮะที่มี favor แล้วก็มาปั๊ม ingot กันนะฮะแล้วก็ต้องบอกว่าตำแหน่งตรงนี้เป็นตำแหน่งหนึ่งครับที่ง่ายมากในการที่จะ AFK แล้วก็ฟาร์มนะฮะก็ต้องบอกว่าง่ายสุดๆเลยแล้วก็ไม่ต้องทำอะไรเลยครับคุณแค่ออก3ชิ้นนี้หรือ2ชิ้นไม่ต้องมี Ring of Regen ก็ได้นะฮะ แล้วคุณก็ปล่อยได้เลยตั้งแต่5นาทีแรกฮะ นะเป็นอะไรที่สบายมากแล้วก็ทำที่อื่นได้ด้วยนะตรงนี้ก็ทำได้เหมือนกันนะฮะสำหรับตรงนี้นะฮะแต่ว่าต้องมี courier มาบินดูเพื่อที่จะดูมุมมองนะฮะเดี๋ยวให้ดูสักนิดหนึ่งครับผมก็ตีตามปกติไปได้3นาที นะฮะ เราขอผมขอเร่งนิดหนึ่งละกันนะฮะ 83ครับคลิปเกิดมา wave นี้ผมก็ยังชิลอยู่นะฮะเรื่อยๆฮะ นะฮะ ไปต่อฮะไปต่อฮะกำลังจะเกิดอีกรอบ84นาทีนะฮะในเกม ก็เรื่อยๆฮะ กำลังแล้วนะฮะ84นาทีเป็นไงชิลฮะ ยังตีอยู่ครับอาริฟีนนะฮะยังสบายๆยังไม่ AFK นะฮะ แล้วเดี๋ยวเท่านั้นแหละเดี๋ยวรู้เลยครับตรงนี้ฮะ อ่ะ ผมจะให้ดูครับคือเขาน่าจะไม่ตั้งใจอะไรสักอย่างผมก็ไม่แน่ใจฮะน่าจะไม่รู้นะฮะผมเลย
Dire's middle tower is under attack.
ทำ คลิปเลยดีกว่านะฮะนี่ฮะมีหนึ่งนายฮะที่มา เท่านั้นแหละฮะ เท่านั้นแหละฮะเรียบร้อยเลยครับอาริฟีนคนนี้ฮะ84นาที85คลิปไม่เกิดเพราะตำแหน่งนี้มันน่าจะดักด้วยนะฮะ เนี่ย โอ้นี่ผมไม่รู้เลยด้วยนะที่จริงก็อยู่หน้าจอไม่ได้ไปไหนไม่ได้ไปไหนไกลฮะแต่ไม่คิดว่าโอ้โหจะเพราะแค่นี้ฮะนี่ฮะ85นาทีคลิปไม่เกิดฮะ แล้วก็เรียบร้อยแล้วครับสำหรับอาริฟีนนะฮะ มาดูอีกทีหนึ่งคือตอนจบเกมไปแล้วครับตอน89กี่วิผมจำไม่ได้อะนะใกล้จะ90แล้วครับ AFK ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเกมนี้ก็จบไปแต่ยังดีนะครับที่ว่า ใครที่ AFK หรือว่า Abaddon นะฮะ Favor จะไม่นับฮะ Favor อยู่เท่าเดิมแต่คุณก็ เสียเวลาไป 90 นาทีโดยไม่มีอะไรแล้วแถมคนที่อยู่ในตี้นี้ฮะก็จะโดนหักไป1คนโดยทันทีเพราะว่าผม AFK นะผมอยากจะย้ำอีกรอบหนึ่งครับนะสำหรับการเ ดินของคุณ
Dire's middle tower is under attack.
นะฮะไม่ว่าจะเป็น courier หรือว่าคุณเดินเองฮะ ห้ามเด็ดขาดนะฮะผมไม่รู้ว่าคุณรู้หรือว่าตั้งใจหรือเปล่าแต่ถ้าแนวนี้น่าจะไม่ตั้งใจแต่ผมอยากจะบอกให้ครั้งนึงครับว่าตำแหน่งตรงนี้หนึ่งที่ตรงนี้ไม่เป็นไรฮะตรงนี้นี่สบายมากนะฮะออก blink มาตีได้มีใครมาเดินผ่านมี courier บินผ่านคุณยังตีอยู่ ยกเว้นจะมีใครมาดัก creep นะฮะอีกที่หนึ่งครับเป็นตรงนี้นะฮะที่ออก blink มานะฮะใครก็ได้ ฮะ
Roshan has fallen to the Dire.
เป็นตัวตีไกลฮะใครก็ได้แล้วเอา courier มาบินสัก 2-3 ตัวก็ฟาร์ม AFK ตรงนี้ได้เช่นเดียวกัน และอีกที่หนึ่งตรงนี้ฮะตัด
Dire's middle tower is under attack.
creep มาตอนนาทีแรกนะฮะ5นาทีเสร็จปุ๊บต้นไม้เกิดมาคูณฟรีไปทั้งชีวิตนะฮะผมจะบอกอีกครั้งครับว่า นะ สำหรับใครที่ไม่รู้แล้วกันนะฮะก็ไม่อยากจะให้เกิดเหตุการณ์นี้ต่อไปนะฮะก็ขอปิดคลิปเท่านี้แล้วกันนะฮะขอบคุณทั้ง 9 คนนี้ด้วยนะฮะที่ ลากผมเข้าตีนะฮะโอเคนะก็แค่นี้ฮะสวัสดีฮะ